สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับครูปอนอีกแล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษา ปีที่2นะครับวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของการสร้าง เส้นขอบ กระดาษกันนะครับ ทีนี้นะครับ การสร้างเส้นขอบของกระดาษนะครับ จะทำให้เอกสารนั้นดูโดดเด่นนะครับมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยสามารถใส่สีหรือรูปภาพ เพิ่มความ สวยงามนะครับเหมาะกับการ สร้างปกของรายงาน หัวข้อการประชุมนะครับ การสร้างป้ายประกาศเป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราไปที่ แท็บออกแบบนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับจะเห็น ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย เขียนว่าเส้นขอบของหน้านะครับ ให้เราทำการคลิกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราดูนะครับเห็นไหม ตรงที่ไม่มี เป็นกล้องเงาหรือสามมิตินะครับ เห็นไหม อันนี้เราลองเลือกเป็นเส้นปะ เป็นเส้นปะดูนะครับเราลองกดตกลงดูซิ เห็นไหมมันก็จะเป็นเส้นปะแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้เราอยากลองนะครับเส้นปะมันเล็กไปจะลองเปลี่ยนขนาดดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ความกว้าง เราลองสิเป็น6ทีนี้เราลองกดตกลง เห็นไหมเอ่ยมันก็จะเปลี่ยนไป ทีนี้เราลองให้เป็นรูปตัวการ์ตูนมั่ง ลองเป็นรูปภาพมั่งนะครับเราก็ไปที่เหมือนเดิมครับ ที่ เส้นขอบนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้แล้วทีนี้เราลองไปที่ คำว่างานศิลป์นะครับ เลือกลงมาอย่างกับรูปแรกนะครับอันนี้จะเป็นรูปแอปเปิลนะครับ เรากดตกลง ไหมแอปเปิล ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเป็นขอบของหน้ากระดาษเราเลยเห็นไหม ทีนี้แอปเปิลลูกใหญ่เราอยากให้ลูกเล็กเราก็ไปที่เส้นขอบเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปกำหนด ความกว้างนะครับให้แคบลง ทาง20ไหมเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเราอยากเปลี่ยนรูปแอปเปิลเป็นรูปอื่นล่ะ เราก็ไปที่เดิมนะครับ เส้นขอบของหน้านะครับเห็นไหม เราก็มาตรงนี้นะครับงานศิลป์เหมือนเดิม ก็ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วเนาะ เราลองเลือกสิเป็นรูปอะไรดี รูปหัวใจ เห็นไหมรูปหัวใจ กดตกลง ทีนี้เส้นขอบเราก็จะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจแล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย เพิ่มขนาด หัวใจก็ใหญ่ขึ้นแล้ว โอเคง่ายนิดเดียวเนาะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับนักเรียน